เงินอยู่ไหนวะ
มีมีเท่านี้อะค่ะ
ทำไมมีเท่านี้
มันมีเท่านี้
เอามึงอะ รับโทรศัพท์ดิ
ครับ คุณของคุณอะ
ออกมา
ตำรวจอยากฆ่าประชาชน ตำรวจอยากฆ่าประชาชน
นี่ความผิดนายนะสุเทพ เราไม่ได้มีการสื่อสารที่ดีนะเราไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นในนั้นน่ะ
เพราะเรื่องนี้คุณยืดเยื้อเกินไปแล้วนะครับ
เออเออคือ
คุณไม่ต้องเลย คุณอยู่ข้างหลังผม แล้วทุกอย่างผมจัดการเอง
พี่คุยกับตำรวจ พี่อย่าไปคุยกับใครทั้งนั้นพี่โดยเฉพาะตำรวจอะ
ท่านคะท่านคะสถานการณ์เป็นไงบ้างคะ
วันนี้ไม่ให้สัมภาษณ์ใครทั้งนั้น
เราทำนักข่าวออกไปก่อนนะ